สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับแพรรี่ค่ะจาก ดับเบิลยู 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 ดอท pairyhealthyshop ดอท คอม ค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแพรรี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร กลุ่มลดน้ำหนักที่ขายดีที่สุดของแพรรี่ในสัปดาห์นี้ค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลย บี ไฟว์ ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี ไฟว์ นะคะ Keep Your Shape in Balance ค่ะเรามาดูกันที่แพ็กเกจของเจ้า บี ไฟว์ นะคะ บี ไฟว์ นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแพ็กเกจกล่องนะคะ สีขาวเขียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้างหน้าเขียนว่า บี ไฟว์ นะคะ กล่องก็จะเป็นกล่องแข็งที่แบบมีดูมีราคามากเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบค่ะ มีเขียนไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลผู้บริโภคอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็ภายในกล่องนะคะ หนึ่งกล่องเนี่ยจะบรรจุซอง ซึ่งแต่ละซองเนี่ยจะบรรจุแคปซูลของ บี ไฟว์ อยู่ทั้งหมด หนึ่ง เม็ดค่ะ ใน หนึ่ง กล่องบรรจุ สามสิบ ซอง สามสิบ แคปซูลค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันที่ส่วนประกอบนะคะ และก็สรรพคุณของเจ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี ไฟว์ นะคะ ว่าเจ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี ไฟว์ เนี่ยนะคะ มีส่วนประกอบและสรรพคุณอะไรทำไมถึงขายดีมากเลยนะคะ ในเว็บของแพรรี่ค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกเลยค่ะ L-Carnitine นะคะ บี ไฟว์ มี L-Carnitine ทั้งหมด หนึ่งร้อย มิลลิกรัมค่ะ มีสารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลือง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ สารสกัดจากส้มแขกนะคะ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมค่ะ ผงราสเบอร์รี่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม สารสกัดจากกระบองเพชร เจ็ดสิบแปด มิลลิกรัม โครเมียมพิโคเนต หนึ่ง มิลลิกรัมนะคะ ดูจากส่วนประกอบนะคะ ของเจ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี ไฟว์ แล้วนะคะ เจ้าตัว บี ไฟว์ เนี่ยนะคะ จะช่วยลดน้ำหนักนะคะ ช่วยสลายไขมัน และก็ช่วยกระชับสัดส่วนเป็นส่วนใหญ่นะคะ เรามาดูกันที่รีวิวนะคะ จะเห็นว่ารีวิวของเจ้า บี ไฟว์ เนี่ยนะคะ คนที่ทาน บี ไฟว์ แล้วก็น้ำหนักที่เขาค่อยๆลดลงเนี่ยนะคะ จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สัดส่วนเนี่ยจะค่อยๆกระชับ ค่อยๆ firm ขึ้นค่ะ บี ไฟว์ เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนัก และก็อยากจะกระชับสัดส่วนไปด้วยค่ะ สำหรับวิธีการรับประทาน บี ไฟว์ นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ บี ไฟว์ นะคะ ทานครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะ ก่อนอาหารมื้อหลักทุกมื้อค่ะ อ่า ใครนะคะที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ และต้องการให้หุ่นของคุณเนี่ย firm กระชับนะคะ แพรรี่แนะนำตัวนี้เลยค่ะ บี ไฟว์ ค่ะ อ่า ใครนะคะที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเจ้า บี ไฟว์ แล้วก็อยากจะชมรายละเอียดของเจ้า บี ไฟว์ เพิ่มเติมเนี่ย แพรรี่แนะนำให้เข้าไปสั่งซื้อและชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pairyhealthyshop ดอท คอม ค่ะ และใครนะคะไม่สะดวกที่จะเข้าไปสั่งซื้อในเว็บไซต์ แพรรี่แนะนำให้ add Line ID เข้ามาสั่งซื้อและก็สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ แพรรี่มีให้เลือกทั้งหมด สาม Line ID ค่ะ Line ID แรกคือ dewteerapat2534 ค่ะ Line ID ที่ สอง คือ Pairyhealthyshop สอง และก็ Line ID ที่ สาม คือ Pairyhealthyshop สาม ค่ะ ยังไงนะคะ แพรรี่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝาก ดับเบิลยู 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 ดอท pairyhealthyshop ดอท คอม แล้วก็ฝากเจ้า บี ไฟว์ ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะ